สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะวันนี้เจทีจะมา random นะคะอยู่ที่หน้าไพ่จะเล่า random นะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็ เจทีใช้ไพ่สำรับนี้เข้าให้นะคะ สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีหรือสนใจอัญมณีนะคะที่เจทีสวมใส่โชว์หรือ เอามาเป็น choice ตัวเลือกแต่ในแต่ละคลิปสามารถก๊อปรูปเข้ามาสอบถามเจทีก่อนได้ ขอบคุณด้านล่างคอมเมนต์ที่น่ารักเยอะแยะมากมายนะคะขอบคุณคนที่ทำตามตามเวลาเพื่อคนอื่นทุกคลิปยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่ สู่บ้านที่อบอุ่นของเจทีนั่นเองนะคะเรามาดูกันว่า แรนดอม คลิปนี้เป็นของใครนะคะ ขอดูไพ่ประจำตัวเขาในช่วงเวลานี้หน่อยค่ะ ว่าเป็นไงบ้างครบหรือยัง หรือว่าจะมาส่องคนเก่านะคะขอดูไพ่ประจำตัวเขาตอนนี้หน่อย ไพ่เก้าเหรียญไพ่ของคนที่ มีฐานะการเงินที่ดีหรือเป็นคนที่ ไพ่ใบนี้เป็นคนที่ดูมีกำแพงในตัวเองสูงอยู่นะคะแล้วก็ ดูท่าทางอาจจะเป็นคนหน้าตาดีนะคะสวยหล่อเลยทีเดียวแล้วก็ มีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์แล้วก็การเงินนะคะ โอเคนะคะคนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้คบเขาก็ได้คนนี้คุณอาจจะเล็งๆเขาอยู่กันได้ หรือว่าคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้เรามาดูกันว่าเขาเป็นใครนะคะขอดูสิ่งที่เขาคิดกับคุณหน่อย ไพ่ Knight of Swords ไพ่ Judgment ไพ่เก้าไม้ ท่าทางนะคะ อาจจะเป็นแอบชอบได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ตอนนี้มีประเด็นกันอยู่นะคะแล้วก็ไพ่แฮงแมน อาจจะเป็นไพ่ของแอบชอบนะคะคุณอาจจะไปชอบคนที่ มีฐานะการเงินที่ดีแล้วก็ มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะคือตอนนี้นะคะเจทีเห็นสิ่งที่เขาคิดกับคุณอะนะคะเจทีรู้สึกว่า เหมือนเขาอยาก ติดต่ออยากพูดคุยกับคุณหรืออะไรสักอย่างอะนะคะเพราะว่า มีการปิดกั้นกันไปอะนะคะ อาจจะมีการ ไม่กล้าพูดถึงความรู้สึก อาจจะมีการไม่แสดงออกบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นฝ่ายของตัวคุณก็ได้ที่เขาอะ คิดกับคุณอะเหมือนคุณอะ ตอนนี้เหมือนมีคุณมีเรื่องในใจอยู่ เหมือนคุณหลบหลบซ่อนๆเขาอยู่ เหมือนคุณหลบหน้าหลบตาเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าบางเคสเนี่ยตัวเขาเหมือนอยากจะพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ อยากได้ยินความรู้สึกของคุณ หรืออยากรับรู้ความรู้สึกของคุณ แต่ว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่พูดก็ได้นะคะเคสแรกแอบชอบนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้บอกความรู้สึกของกันและกัน มีการ ปกปิดกันอยู่นะคะ มีการเมงมองกันอยู่บางครั้งนะคะ ตัวคุณเองก็ทำให้เขาห้อยหัวได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณเงียบหรือหายไปหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีระยะต่อกันอ่ะนะคะเจทีรู้สึกว่า เขาจะคิดมากนะคะไพ่แฮงแมนเนี่ยและอีกเคสหนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างอยากบอกความรู้สึกแต่ทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ มีการ ระวังในความสัมพันธ์อยู่นะคะเพราะไพ่ judgment ลงก็คือระวังคำพูดคำจาอยู่ อาจจะเป็นเนื่องด้วย ฐานะหรือว่าทางสังคมอะไรบางอย่างที่ดูแตกต่างกันมากนะคะ เพราะว่าคนนี้ดูแต่งตัวดี อีกคนนี้ก็ดูเหมือนแบบ ใช้ชีวิตปกตินะคะไพ่เก้าไม้อาจจะมีนัยยะหนึ่งอยู่เจทีรู้สึกว่า ทั้งสองคนน่ะนะคะ เหมือน มีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ อยากจะคุยกันนะอยากจะเปิดใจแต่ไม่กล้านะคะสำหรับแอบชอบขอดูหน่อยสิ ไพ่สามเหรียญขึ้นคู่10ถ้วยนะคะ โอ้เดี๋ยวเจทีขออ่านไพ่แอบชอบก่อนนะ เพราะว่าไพ่แอบชอบเนี่ยมีนัยยะบางอย่างที่ เขาเก็บ ความรู้สึกของเขาไว้นะคะ อายุที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ สองเหรียญเจทีจะบอกว่าไพ่อาจจะไว้เวอร์ซ่าได้นะคะ อาจจะสลับเป็นฝั่งของคุณมาอยู่ฝั่งนี้ได้นะคะ เพราะเป็นการอ่านไพ่โดยรวม แล้วก็อ่านเป็นไพ่โดยกว้างด้วยนะคะ ตอนนี้ นะคะ ที่เจทีพูดแต่แรกเหมือนเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณอะแต่ยังมีในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกได้ตอนนี้ แต่สิ่งที่เขาคิดขยายมาด้านล่างนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนะคะ เป็นคน อยู่ด้วยแล้วเย็น อยู่ด้วยแล้วมีสมาธิ อยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกว่า เขาสามารถทำงาน หรือสามารถสร้างสรรค์อะไรได้เยอะและเยอะแยะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ผลักดันเขา คุณอาจจะเป็นคนที่ ทำให้เขารู้สึกว่าถูกเติมเต็มนะคะไพ่10ถ้วยคุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขา มีความสุข ตั้งแต่เขาเจอกับคนมาเยอะแยะ เขารู้สึกว่า คุณทำให้เขาเหมือนครอบครัวนะคะ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ที่เขาอะอยากมีไว้มากที่สุด แต่ว่า เขาก็แอบที่จะ มองความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ แอบที่จะคิดถึง10ถ้วย แอบที่จะคิดถึงอนาคต แอบที่จะคาดหวังบางสิ่งบางอย่างกับคุณด้วย แต่ว่า บางครั้งนะคะเจทีรู้สึกว่าตัวคุณเองไพ่เก้าถ้วยเนี่ย คุณก็เป็นคนที่ ดูดีนะคะ ดูแบบ คนเข้าหาเยอะนะคะ สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ แล้วก็เป็นประเภทที่แบบว่า ถ้าจะพูดถึงกรณีก็คือ เลือกเยอะ นะคะ เป็นคนปิดกั้นตัวเองอยู่ แต่เป็นคนที่ ละเอียดในการคบคนนะคะ แต่ลึกๆ เขาก็มีความรู้สึกดีต่อคุณมากนะคะไพ่10ถ้วยเลยแหละ เขาก็มีความรู้สึกเหมือนอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ อยากเข้าถึงคุณมากกว่านี้ แต่นะคะ เขาก็ยังลังเลอยู่ในการที่จะติดต่อสื่อสาร หรือบางเคสอาจจะคบกันอยู่ แต่ไม่มีสถานะให้ ยังไม่ชัดเจนเลยว่า <coughs> จะคบกันแบบ <coughs> ขออภัยนะคะ จะคบกันแบบแฟน หรือว่าจะคบกันแบบนี้ต่อไปดีนะคะ สำหรับแอบชอบนะคะ ยังมีเรื่องกังวลใจอยู่ในกับ ฝ่ายของคุณนั่นแหละ ที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าลึกๆเขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ เขาคาดหวังนะคะไพ่ สามเหรียญ10ถ้วย คาดหวังถึง ความมั่นคง คาดหวังถึง การดูแลกันและกันอยู่ลึกๆแต่นะคะ แต่บางครั้งเขาก็สองเหรียญเด็กถือเหรียญลดความคาดหวังลงนะคะ เพราะว่า เขาเข้าไม่ถึงคุณอะนะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็เป็นคนประเภทเดียวกับคุณเหมือนกันนะคะ นิสัยเหมือนกัน นิสัยแบบประเภทแบบระแวดระวัง แล้วก็ไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เป็นคนเหมือนกันทั้งคู่ เดาความรู้สึกกันทั้งคู่ แล้วก็ ต่างฝ่ายต่างเก้าเหรียญเก้าไม้อะมีกำแพงด้วยกันทั้งคู่ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ดูเหมือน on on off off ดูเหมือนคุยสองเหรียญเหมือนรู้สึกดี แล้วก็เก้าไม้ถอยออกนะคะ แล้วก็ ห้อยหัวคิดมากนะคะเจทีเห็น อาจจะเป็นฝ่ายของคุณก็ได้ที่อายุน้อยหรือฝ่ายเขานะคะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ดูมันแบบเหมือนจะดีแต่ไม่ดีนะคะ เหมือนจะไม่ดีแต่ก็ดีนะคะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่ง พยายามดึงอีกฝ่ายหนึ่งเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งเงียบหายไปนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ พยายามที่จะ ไม่คิดถึงอีกฝ่ายแต่ก็อดไม่ได้นะคะ ก็ตามกันกลับมาอีกนะคะ บางครั้งความสัมพันธ์ดูมีระยะ ดูกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ แล้วก็บางเคสเจทีเห็นไพ่ judgment ลง มีการเยียวยา มีการรักษาอีกฝ่ายหนึ่งให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีด้วยนะคะ อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ทั้งคุณและเขาอ่ะมีความรู้สึกลึกๆดีๆต่อกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มากรณีที่2กรณีความสัมพันธ์ที่พวกคุณ2คนตอนเนี้ยนะคะมีปัญหากัน มีประเด็นกันแหละเพิ่งทะเลาะกันเพิ่งจะฟาดกันไปเนี่ยนะคะเพิ่งจะแบบ อีลุกตุบตับบล็อกการสื่อสารแล้วก็มีคำพูดบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหนื่อยแล้วก็มีคำพูดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบ รู้สึกผิดนะคะถ้าถามว่าความรู้สึกของเขาตอนความคิดของเขาตอนนี้ต่อคุณนะคะสิ่งที่เขาคิดกับคุณคือ เขาอาจจะมีคำพูดบางอย่างไหมที่แบบพุ่งใส่คุณอะนะคะแรงมากๆนะคะแล้วก็ เขาอะนะคะรู้สึกผิด นะคะไพ่เก้าไม้นะคะที่ตัวคุณบล็อกเขาไปหรือตัวเขาบล็อกคุณไปเขารู้สึกผิดนะคะเพราะไพ่จันเฟียนนี่เป็นการขอโทษเป็นการพิพากษาสิ่งที่เขาผิดด้วยนะคะเขารู้สึกผิดเขาห้อยหัวอย่างเงี้ยนะคะจากการกระทำของเขาเองไม่ว่า เคสแรกไม่ว่าเขาจะ judgment นะคะ เก้าถ้วยไม่ว่าเขาจะเจ้าชู้ไปดึงคนอื่นเข้ามาหรือว่ามีตัวเลือกอื่นคุยด้วยนะคะหรือว่าไปดึงคุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันไม่ชัดเจนเลยนะคะ หรือว่ามาดึงคุณเข้ามาเป็นช้อยตัวเลือก นะคะได้นะคะไพ่สองใบเนี่ยนะคะยังวนกันอยู่เขารู้สึกผิดนะคะการกระทำของเขาเอง แล้วก็นะคะยังมีความรู้สึก เป็นอันหนึ่ง อดีตอันเดียวกันอยู่กับ3เหรียญ10เหรียญนะคะมีความคิดถึง มีความมุ่งมั่นนะคะที่จะกลับมาขอโทษหรือว่ากลับมาเคลียร์กับคุณอะเคลียร์ใจอะนะคะแล้วตอนนี้เขารู้สึกว่า ตัวคุณเองอะ ตัวเขาเองอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วคิดมากเครียดนะคะและตัวเขาก็เป็นด้วยนะคะไม่ใช่ไม่เป็นแต่ ด้วยหน้าที่แล้วก็ นิสัยอีโก้ของเขาอะมันทำให้เขาไม่แสดงออกถึงจุดนั้นนะคะและก็ ซึ่งตอนนี้เขามองตัวคุณเองนะคะเจที่จะบอกเลยนะคะตั้งแต่คุณไม่พูดไม่คุยกับเขาเนี่ยนะคะเขารู้สึกว่าเขาเป็นต้นเหตุนั่นแหละนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะและตอนนี้เขาก็มองว่าตัวคุณเองสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะคุณน่ะ ตอนนี้คุณน่ะดูเป็นคนใจแข็งมากนะคะ ดูเป็นคนแบบ เหมือนไม่อยากที่อยากแบบกลับมาพูดมาคุยกับเขาแล้วอะนะคะเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็รู้ว่าตัวเขาเป็นคนแข็งๆนะคะไพ่เก้าเหรียญเป็นคนที่ไม่ยอมง้อนะคะตัวเขาก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่อีโก้เยอะนะคะแต่ว่าตัวเขาตอนนี้เขาเห็นตัวคุณเองอะนะคะ เหมือนไม่สนใจเขาอะสนใจแต่เรื่องตัวเองนะคะสนใจแต่เรื่องครอบครัวของตัวเองแล้วก็ดูดีดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นดูมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปเยอะนะคะโดยเฉพาะการใช้ชีวิตนะคะบางเคสคุณอาจจะมาถามถึงความสัมพันธ์ที่คุณเลิกไปได้นานแล้วนะคะบางเคสคุณอาจจะมาถามถึงความสัมพันธ์ที่คุณเลิกไปแบบ ปุ๊บปั๊บห่างกันไปแล้วก็บางคนอันนี้จะทีบอกเลยนะคะว่าบางคน คุณหรือเขา เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณ และเขาอาจจะไปเลือกบุคคลอื่นนะคะ นอกเหนือจากคุณได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมาถามเคสนั้นตอนนี้นะคะ เขารู้สึกแย่มากนะคะ เขาไม่เป็นอิสระ เขาไม่มีความสุขนะคะ เขาอยากติดต่อพูดคุยกับคุณอยากขอโทษคุณ แต่เขาไม่มีจังหวะนั้นนะคะ แต่ว่าเขาได้แต่คิดถึงนะคะ สิ่งดีๆที่คุณหรือเขาเนี่ย มอบให้แก่กันนะคะ บางเคสที่เขาไม่ได้เลือกคุณนะคะ เขายังมีความรู้สึกเหมือนอยากจะง้ออยู่ อยากจะกลับมาง้อคุณอยู่ แต่ว่า ไพ่สองเหรียญเขาก็ไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาง้อคุณยังลังเลในการที่จะกลับเข้ามาพูดมาคุย เพราะว่าสิ่งที่เขาได้ทำผิดไปนะคะ มันยังจมปักอยู่กับตัวเขาเองไม่ว่าสิ่งนั้นเขาจะเลือกมาหรือว่าสิ่งนั้นเขาจะได้มาหรืออะไรนะคะ เขาต้องทนอยู่กับมันนะคะไพ่แฮงแมนเก้าไม้ แต่เขากลับมามองว่าตัวคุณเองกลับมีความสุขในชีวิตนะคะ เริ่มต้นอะไรได้ดีนะคะ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณใส่ใจโดยที่ตัวเขาเองเสียดายคุณมากๆนะคะ ที่เขาได้เสียสิ่งที่มีค่าไปนะคะ เพราะว่าดูสิคุณสวยอะดูสิคุณมีความสุขอะมันทำให้เขาแบบ เหมือน อยากที่จะไขว่คว้าแต่มันไม่ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่คิดก็คืออยากขอโทษนะคะ กับสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ เยอะๆเลย แต่ว่า ไพ่ประจำตัว ยังมีความ กลัวเสียมาดกลัวเสียลุกอยู่นะคะสำหรับกรณีที่เขาไปเลือกคนอื่น แล้วก็กรณีที่พวกคุณสองคนเป็นแฟนกันเลิกล้างกันไปเนี่ย เหมือนกันนะคะ เขารู้สึกผิดแล้วคิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงช่วงที่พวกคุณอยู่ด้วยกัน คิดถึงช่วงที่พวกคุณเที่ยวกินข้าวด้วยกัน คิดถึงช่วงที่ ตัวคุณเองมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ ช่วงจีบกันใหม่ๆนะคะ ตัวคุณ แบบเขาต้องไปนั่งแข่งขันกับคนอื่น เขาต้องไปนั่งแย่งชิงกับคนอื่น เพื่อจะได้คุณมาครอบครองนะคะ แล้วสุดท้ายตัวเขาเองกลับเป็นฝ่ายที่ต้องเสียคุณไปด้วย คำพูดหรือการกระทำของเขาเองเขาคิดถึงจุดนี้นะคะเนี่ยนะคะ เสียดายนะคะ แต่เสียดายแต่ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ อยากขอโทษแหละ แต่ว่า ก็ยังไม่กล้านะคะ ยังคิดเยอะอยู่ นะคะ ยังคิดเยอะอยู่ ขอดูหน่อยสิคะว่าณตอนนี้อยากกลับมานะคะ แต่ถ้าจะยากเพราะว่าคุณบล็อกเขาไหมนะคะ ขอดูสิ่งที่เขาคิดคุณหน่อยสิคะว่ายังไงอีก ขอเปิดเพิ่มหน่อยนะคะ บางครั้งนะคะ บางครั้งเขาแอบหึงคุณด้วยนะ ราศีเมษเนี่ย แอบหึงแอบหวงคุณด้วย แอบไม่พอใจคุณอยู่ลึกๆ เวลาที่คุณมีตัวเลือกเข้ามานะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ สวยอะนะคะไพ่เดท เห็นไหม เขาอยาก เหมือนอยากกลับมานะคะ อยากเปลี่ยน อยากจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นนะคะ ไพ่ The Magician ไพ่ Seven of Wands เนี่ย เขาอยากเอาชนะใจคุณนะ เขาอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าดูคุณถือไม้สิ ดูคุณมีกำแพงสินะคะ เหมือนคุณเขากลัวคุณไม่ยอมที่จะกลับมานะคะ เพราะความผิดของเขาก็มีอยู่นะคะ เห็นไหม สวยรสชด ยิง เก่ง พึ่งพาตัวเองได้นะคะ มีความคิดเป็นของตัวเอง Queen of Wands นะคะ Move on เดินหน้านะคะ เชื่อไม่สนนะคะ เพราะฉะนั้น ในตอนนี้นะคะ เหมือนเขามีแผนนะคะ มีแผนที่จะเข้ามากลับมาคืนดีกับคุณแบบที่ตัวคุณเองอ่ะ อาจจะต้องใจเย็นกว่านี้หน่อยนะคะ เพราะนี่ไฟทั้งนั้นเลยนะคะ มีความใจร้อน มีความไม่ยอม มีความที่จะแบบกับเขาเนี่ย คุณอาจจะไม่พูดดีกับเขาเลย คุณอาจจะโกรธเขาอยู่ คุณอาจจะแบบโมโหโกธาเขาอยู่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดถึงแม้ ตัวเขาจะพยายามเท่าไหร่หรือจบปัญหาอะไรมาก็แล้ว แต่คุณก็ไม่พูดกับเขาอยู่ดีนะคะ เพราะเขารู้สึกว่างานนี้คุณโกรธจริง แล้วก็คุณเอาจริงด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ มาดูความรู้สึกของเขาต่อคุณหน่อยค่ะ ว่าลึกๆเขารู้สึกยังไง เขาอยากเอาชนะคุณนะ ดูสิ จะจับให้ดู ดูสิเขาคู่กันนะ ดูดิ ดูดิ เอาสิ เขาอยากเอาชนะคุณนะ เขาอยากทำให้คุณรู้นะว่า คุณเป็นที่หนึ่งของเขาอะนะคะเนี่ยเห็นไหม คนนี้เดินหนีละ แต่คนนี้ก็ยังแบบทำเป็นไม่สนเหมือนกัน แต่อยากถือไม้คทาอันเดียวกับคุณอะ <coughs> ความรู้สึกของเขา เขาต่อคุณนะคะไพ่10ไม้ ไม้ทองคำนะคะไพ่ Seven of Cups เขาหึงคุณนะ เพื่อนๆของเจที เวลาที่ตัวคุณเองมีคนเข้ามาอยู่ใกล้ๆอ่ะ Seven of Cups 9ถ้วยเนี่ย เขาหึงนะคะ แล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกเหมือน อยากเอาชนะค้าคานคุณ แล้วก็แบกความรู้สึกตัวเอง ยอมแบกความรู้สึกตัวเอง เพราะคทาทองคำนะคะ แล้วก็ Hierophant ขึ้น ไม่ว่าเขาจะมีตัวเลือกอื่น หรือไม่ว่าคนอื่นจะเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าจะมีใครมาจีบเขาก็แล้วแต่ <coughs> ไม่มีใครอยู่ในใจเขาเท่าคุณนะคะไพ่ Hierophant คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ครอบครองจิตใจเขาเห็นไหม Temperance นะคะ คุณเป็นคนที่มาเปลี่ยนแปลงความคิดเขา คุณเป็นคนที่มาเปลี่ยนทัศนคติเขา คุณเป็นคนที่มา นางฟ้านะคะ คุณเป็นคนที่มาแบบ มาเปลี่ยน ขาวเป็นดำ ดำเป็นขาวนะคะ คือคุณเป็นคนที่มาปรับ จูนชีวิตของเขานะคะ ถึงแม้เขาจะไม่พูดนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันบ่งบอกถึงความห่วงใย มันบ่งบอกถึงความที่ อยากดูแล อยาก support นะคะ และตอนนี้ ตัวคุณไม่สนใจแล้ว หรือตัวคุณหันหน้าไปทางอื่นแล้ว เขากลับมีความรู้สึกว่าเขาเสียคุณไปไม่ได้นะ ไพ่สองใบนี้นะคะ เขาเสียคุณไปไม่ได้ ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยคุณ นะคะ อยู่ที่คุณนะคะ ที่ว่า จะปิดกั้นเขาไปอีกนานเท่าไหร่นะคะ เขาแค่รอจังหวะให้คุณใจเย็นเท่านั้นเองนะคะ ความรู้สึกไม่อยากเสียไป ไม่อยากให้คุณมีคนใหม่ ไม่อยากให้ผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนเข้ามาใกล้นะคะ ถึงแม้ไพ่เดทเขาจะต้องแอบ บางสิ่งบางอย่างไว้นะคะ แต่ว่าไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ อยู่ที่เขาสิ่งที่เขาคิดเขาจะกลับมาเริ่มกับคุณนะ วางแผนอยู่เดอะเมเชียน ขอดูความรู้สึกเขาต่อคุณหน่อย เขามองคุณยังไงตอนนี้ เขาฝันถึงคุณนะคะ มิน่าความรู้สึกเขาถึงลึกซึ้ง เขาฝันถึง ฝันว่านอนอยู่ข้างๆคุณอะนะคะ ยอมเป็นเหยื่อเพื่อให้เสือคิดถึง <laughs> ขอดูซิ แล้วก็ บางคนเนี่ยต่างชาติต่างศาสนาเลยนะคะ อยู่ไกลกันมากเนี่ย แล้วก็บางคนเป็นครูบาอาจารย์ด้วย คนเกิดวันพุธ คนเกิดราศีพฤษภ คนเกิดราศีธนูนะคะ คนเกิดปีม้า เนี่ย อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ คุณหรือเขาศรัทธามากนะคะ มีอุปสรรคนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ โปรเจกต์ การผลัดวันประกันพรุ่ง แสดงว่าคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะแบบ ต้องใจอ่อนก่อนไหม เพราะว่าต้องรอเวลาให้คุณใจเย็นกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของเนี่ยเห็นไหม ฟีนิกซ์นะคะ คุณมีอารมณ์ที่ไม่ยอมคนอะ ความรู้สึกนะคะ เขาฝันถึงคุณนะ เวลาคุณดีคุณดีจริงๆนะคะ คุณยอมแบบผัดวันประกันพรุ่งหมายความว่าคุณยอมรอ คุณยอมทนอยู่ คุณยอมที่จะแบบ ให้เขาแบบ เมื่อไหร่ก็ได้ที่จะชัดเจนอะแต่ตอนนี้คุณไม่ยอมแล้ว ความรู้สึกคือ ถ้าคุณโกรธหรือคุณเอาจริงขึ้นมาฟินิกซ์อะนะคะ ใครก็ต้องยอมคุณอะ ขอดูหน่อยสิคะว่า เขาจะวางแผนเข้ามาคุณนะ ขอดูไพ่เจ้าหญิงหน่อยค่ะว่าความในใจของเขาหน่อยลึกๆหน่อย เรามาส่องกันนะคะว่าเจ้าหญิงเจ้าชายของคุณน่ะ เขาอยากบอกอะไรคุณ คุณเป็นคนรักสวยรักงามนะคะ รักสะอาดนะคะ เขามองว่าตอนนี้คุณสวยขึ้นนะ เหมือนกันนะคะไพ่เก้าถ้วยคุณสวยขึ้น แล้วก็ดูดีขึ้นด้วยนะคะ แต่คุณอะ ชอบปิด ชอบใส่หน้ากากไม่บอกความจริงเขานะคะ มีอะไรคุณไม่พูดตรงๆอะ แล้วก็เป็นไพ่ของ ตั้งใจนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาตั้งใจจะทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณหรือเรื่องอะไรนะคะเจทีรู้สึกว่า เขาอยากบอกคุณว่าตอนเนี้ย สิ่งที่เขาเคยบอกคุณแล้วเขาไม่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรืออะไรเจทีรู้สึกว่าเขาจะตั้งใจทำมันตั้งใจทำมันนะคะ บางคนเขาอาจจะเรียนอยู่ บางคนเขาจะอาจมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆที่เขาเคยเล่าคุณฟังก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่เขาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องคุณด้วยนะ เวลาเขาคิดถึงคุณแล้วเขาเศร้านะคะ เนี่ยเขาอยากบอกคุณ ขออีก2ใบนะคะ เวลาคิดถึงคุณแล้วเขาเศร้านะ แต่เขาต้องเก็บแอบไว้ เขารักคุณตั้งแต่แรกเจอ หวาน แล้วก็ ขอโทษที่เขาทอดทิ้งคุณ ขอโทษที่เขาทำไม่ดีกับคุณครั้งหนึ่งนะคะ เขาขอโทษอะไม่ว่าเขาจะเคยละทิ้งความรู้สึกคุณไปใส่ใจอย่างอื่น หรือว่าไม่ว่าเขาจะสนใจอย่างอื่นมากกว่าคุณ นะคะ เขาก็อยากขอโทษเหมือนผิดไปแล้วอะนะคะ อยากขอ ข้อแก้ตัว ขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไร โอ้คุณเป็นคนอ่อนโยนนะคะ คุณเป็นคนที่ ละมุนอะละมุนละม่อมอะนะคะ จริงๆคุณเป็นคนอ่อนโยนตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะเนี่ย attraction past life relationship คนรักในอดีตชาตินะคะ แล้วก็ honeymoon บางเคสนะคะเจทีจะบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีโอกาสได้กลับมาดีกันแล้วนะคะ เพราะคุณตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว เพราะพวกคุณสองคนเชื่อมโยงกันมาแต่อดีตชาตินะคะ ถ้ามีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน หรือว่ามีโอกาสได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันนะคะ หาโอกาสที่พวกคุณสองคนให้รางวัลกับ ความรักบ้างนะคะ เที่ยวบ้าง หาโอกาสที่สองคนนะคะ ไปแบบ เขาเรียกว่าอะไร เติมความหวานให้กันบ้าง สวีทบ้างนะคะ แล้วก็ ให้ระวังคำว่าเกรงใจกับคนรักด้วยนะคะ Past life relationship นะคะ Free yourself ยังมีบางคนที่ ยังอยู่ในกรอบอยู่หรือไม่อิสระก็ได้นะคะ แล้วก็ express your love ถ้าเกิดสมมติว่าคุณรักเขา คุณแสดงความรักคุณออกมาได้นะคะ อย่าปิดกั้นไว้นะคะ แต่ไพ่ Judgment ลงก็ดูดีๆดูดีๆด้วยว่า เขามีคนของตัวเองหรือคุณมีคนของตัวเองไหมนะคะ ถ้ามีก็อย่าเพิ่งแสดงออกมานะคะ มีความแตกต่างกันทางด้าน ฐานะก็เลยจูนติดกันยากหน่อย มีอุปสรรคทางด้านการใช้ชีวิตนะคะ การเป็นอยู่อาศัยอย่างนี้ก็ยากนะคะ ถ้าเกิดสมมติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังมี พันธะหรือมีอะไรอยู่นะคะ ก็อาจเป็นได้อุปสรรคก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ยังไงเขาก็เป็น past life relationship ของคุณนะคะ คุณไม่เจอเขาตอนนี้อีกเมื่อไหร่อีก ไม่นานคุณก็ต้องได้เจอเขานะคะ เพราะว่ามันเป็นในลักษณะของโชคชะตา โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ Jt ไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้ Jt 459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ